J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆเอาวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูตองอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกิจกรรมบูรณาการ หน่วยที่ห้า อวัยวะรับสัมผัส อ่าวันนี้นะคะครูตองจะมาสอนในเรื่องที่สี่นะคะ เรื่องจมูกกับการดมกลิ่นนะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆค่ะคุณครูตองมีเพลงนะคะมาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะอ่าเมื่อเด็กๆฟังแล้วนะคะ ให้เด็กๆแสดงท่าทางประกอบเพลงไปด้วยนะคะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
Five body parts I want to learn. No smells flowers I love. Ears listen to music I love. My eyes watch cartoon I love. My tongue taste food I love. And my two hands have flowers for my love. Five body parts I want to learn. No smells flowers I love. Ears listen to music I love. My eyes watch cartoon I love. My tongue taste food I love. And my two hands have flowers for my love.
อ่าเด็กๆคะเป็นอย่างไรบ้างคะเพลงของเรานะคะก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับอวัยวะรับสัมผัสทั้งห้านะคะ อ่าเด็กๆคะต่อไปให้เด็กๆนะคะสังเกตภาพแต่ละภาพนะคะว่ามันคือภาพอะไรและมีกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นหอมนะคะ อ่าภาพแรกของเรานะคะเด็กๆอ่าเป็นภาพอะไรคะ อ่าเป็นภาพดอกไม้ใช่ไหมคะหรือว่าดอกกุหลาบนั่นเองนะคะเด็กๆคิดว่าดอกกุหลาบมีกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหอมคะ กลิ่นหอมใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะอ่ะต่อไปค่ะภาพนี้เลยค่ะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆอ่าเป็นภาพอาหารใช่ไหมคะอ่ะอาหารมีกลิ่นเป็นยังไงคะ มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะเด็กๆอ่า ต่อไป อ่าเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพส้มใช่ไหมคะเด็กๆส้มมีกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหอมคะ กลิ่นหอมนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป อ่ารูปนี้เป็นรูปอะไรคะ ขนมเค้กใช่ไหมคะเด็กๆขนมเค้กมีกลิ่นเป็นยังไงคะ หอมน่ากินใช่ไหมคะอ่ะต่อไป อ่ารูปอะไรคะ รูปขยะแล้วก็ถังขยะนะคะเด็กๆอ่าถังขยะมีกลิ่นเป็นอย่างไรลูก มีกลิ่นเหม็นใช่ไหมคะ อ่า รูปต่อไป อ่าเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปน้ำเน่าเสียใช่ไหมคะเด็กๆน้ำเน่าอ่ามีกลิ่นเป็นยังไงคะ กลิ่นเหม็นใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป อ่าขวดแบบนี้สีแบบนี้เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปน้ำปลา อ่าน้ำปลามีกลิ่นเหม็นหรือว่าหอมคะ น้ำปลามีกลิ่นเหม็นนะคะเด็กๆอ่ะต่อไป อ่ารูปนี้นะคะก็คือรูปกะปินั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆเคยเห็นไหมคะหรือเด็กๆคนไหนเคยทานบ้างเอ่ยกลิ่นของกะปิเป็นยังไงคะ เหม็นใช่ไหมคะ อ่า อ่าเด็กๆคะภาพที่เด็กๆได้ทายกันมาทั้งหมดนะคะก็มีทั้งกลิ่นเหม็นแล้วก็กลิ่นหอมนะคะอ่าแล้วเด็กๆรู้ได้อย่างไรคะว่า แต่ละภาพนั้นมีกลิ่นเป็นอย่างไร อ่าเพราะว่า เรามีจมูกนะคะต่อไปครูตองนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจมูกของเรานะคะว่าจมูกของเรามีหน้าที่ทำอะไรนะคะเด็กๆจมูกของเรานะคะเป็นอวัยวะรับสัมผัสที่สำคัญอย่างหนึ่งของร่างกายนะคะเด็กๆอ่าจมูกของเราก็จะทำหน้าที่รับกลิ่นของสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ จมูกของเรานะคะเด็กๆก็จะ รับทั้งกลิ่นเหม็นแล้วก็กลิ่นหอมเลยนะคะเช่นกลิ่นหอมของดอกไม้ของอาหารหรือกลิ่นเหม็นต่างๆก็คือกลิ่นเหม็นของ น้ำเน่าหรือขยะนะคะเด็กๆแต่จมูกของแต่ละคนนะคะก็จะรับกลิ่นได้ต่างกันนะคะ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่าจมูกของเรานั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ เด็กๆต้องดูแลรักษาจมูกของเด็กๆให้เป็นอย่างดีเลยนะคะอ่าครูตองนะคะก็มีข้อควรปฏิบัตินะคะมาให้เด็กๆได้ฟังแล้วก็ได้ปฏิบัติตามนะคะเด็กๆอ่ะก็คือเราต้องรักษาจมูกให้สะอาดอยู่เสมอหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ที่ที่มีฝุ่นละอองมากๆนะคะเด็กๆอ่าแล้วก็ไม่เข้าไปในบริเวณที่มีกลิ่นฉุน กลิ่นเหม็นอ่าเพราะจะทำให้ประสาทรับกลิ่นเสื่อมลงนะคะ ที่สำคัญนะคะเด็กๆห้ามใช้นิ้วหรือว่าของอื่นๆเช่นดินสอปากกาหรือว่าของเล่นต่างๆแหย่เข้าไปในจมูกนะคะเพราะอาจจะทำให้จมูกอักเสบและเป็นอันตรายได้ค่ะ อ่าเด็กๆคะต่อไปนะคะเราก็จะไปเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราไปกันเลยค่ะ
Up. U P. Up.
แปลว่าขึ้น
Up.
แปลว่าขึ้น
Umbrella. U M B R E L L A.
Umbrella.
แปลว่า ร่ม
Umbrella.
แปลว่า ร่ม
Van.
V A N.
Van.
แปลว่า รถตู้
Van.
แปลว่า รถตู้
Vase.
V A S E.
Vase.
แปลว่า แจกัน
Vase.
แปลว่า แจกัน
Wall.
W A L L.
Wall.
แปลว่า กำแพง
Wall.
แปลว่า กำแพง
Window.
W I N D O W.
Window.
แปลว่า หน้าต่าง
Window.
แปลว่า หน้าต่าง อ่าเด็กๆคะต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือ ร่องรอยการเรียนรู้ขึ้นมานะคะหรือหนังสือบูรณาการของเรานะคะขึ้นมาเปิดมาหน้าที่สามสิบแปดนะคะเด็กๆหน้าที่สามสิบแปดนะคะ เด็กๆเขียนเรียงตัวอักษรให้เป็นคำศัพท์ U R V และ W แล้วฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ให้ถูกต้อง อ่าเด็กๆคะเรานะคะจะมาเรียงคำศัพท์ก่อนนะคะเด็กๆให้เด็กๆดูอักษรด้านบนนะคะเขาจะมีมาให้แต่ว่าเขาจะสลับตำแหน่งกันมานะคะให้เด็กๆดูคำศัพท์ด้านหน้านะคะแล้วเขียนตามก็คือเอา W ขึ้นมาก่อนแล้วก็ A แล้วก็ Double L นะคะอ่ะเราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะมาฝึกอ่านกันนะคะ ตัวแรกนะคะ W อ่ะ ตัวครึ่งบรรทัดนะคะ W A Double L อ่ะ เด็กๆคะ L ก็คืออ่ะขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หางยาวขึ้นไปนะคะอ่าแต่ว่าด้านล่างนะคะเท่ากันนะคะ ต่อไปอ่าคำนี้นะคะอ่ะ เขาสลับมาให้นะคะ เด็กๆต้องเขียนตามคำศัพท์นี้นะคะ ตัว U ต้องขึ้นก่อนนะลูกนะอ่ะ U อ่ะ อ่า แล้วก็ P P อ่าตัว P นะคะ หางจะยาวลงมานะคะ แล้วก็ หัวนะคะ หัวครึ่งบรรทัดนะคะ เด็กๆอ่า ต่อไป คำนี้นะคะ โอ้คำนี้ยาวมากเลยนะคะ เด็กๆเขาสลับมาให้ แต่ว่าเด็กๆต้องดูตรงนี้นะลูกนะอ่ะ ใช้นิ้วตัวเองชี้ไว้เลยนะคะอ่ะ U อ่ะก่อนคำว่า U อ่ะ U M อ่าแล้วก็ B อ่า B ห่างยาวขึ้นไปแบบนี้ หัวก็คือครึ่งบรรทัดตรงนี้นะคะ R E A Double L อ่า ตัว L นะคะ ตัวพิมพ์เล็กก็คือหางยาวขึ้นไปให้เท่ากันนะคะ ตัวสุดท้าย A อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไป คำนี้นะคะ คำนี้อ่ะให้เด็กดูนะคะอ่ะ V word ก่อนนะคะ A S E A อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปอ่ะคำนี้นะคะ อ่ะตรงนี้นะลูก Windows W นะคะ I N D อ่าตัว D หางยาวขึ้นไปนะคะ O W อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะอ่ะนี่นะคะ ใช้นิ้วชี้ไว้เลยนะลูกนะ V A N เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าต่อไปนะคะเราก็จะมาอ่านนะคะเด็กๆอ่ะชี้คำแรกเลยนะคะ W wall W wall กำแพง U อ่ะ up U อ่ะ up ขึ้น U อ่ะ umbrella U อ่ะ umbrella ร่ม V W vase V W vase แจกัน W window W window หน้าต่าง V van V van รถตู้อ่าอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ W wall กำแพง U อ่ะ up ขึ้น U อ่ะ umbrella ร่ม V vase แจกัน W window หน้าต่าง V van รถตู้อ่าหน้านี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะหยิบใบงานเสริมทักษะอนุบาลสามขึ้นมานะคะ ใบงานเสริมทักษะอนุบาลสามนะคะ เด็กๆโยงภาพสถานที่ต่างๆในโรงเรียนที่มีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นให้สัมพันธ์กับช่องในตารางอ่าเด็กๆคะอ่าในหน้านี้นะคะจะให้เด็กๆโยงภาพสถานที่ในโรงเรียนนะคะว่าที่ไหนมีกลิ่นหอมแล้วก็ที่ไหนมีกลิ่นเหม็นนะคะเด็กๆอ่ามาดูช่องแรกนะคะเด็กๆสถานที่ที่มีกลิ่นหอมอ่าเรามาดูสถานที่แต่ละสถานที่ก่อนนะคะ มีห้องครัว ห้องน้ำที่เก็บขยะแล้วก็ห้องพยาบาลนะคะอ่ะสถานที่ที่มีกลิ่นหอมอ่ะเด็กๆคิดว่าในโรงเรียนเราที่ไหนที่มีกลิ่นหอมคะอ่าห้องครัวใช่ไหมคะหอมหอมกับข้าวหอมอาหารใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะให้เด็กๆโยงเส้นนะคะให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะลูกนะ อ่าต่อไป อ่ะ ที่ไหนอีกลูกที่มีกลิ่นหอม ระหว่างห้องน้ำห้องพยาบาลที่เก็บขยะ อ่าห้องพยาบาลนะคะที่มีกลิ่นหอมนะคะ อ่ะให้เด็กโยงเส้นนะคะ อ่าต่อไป สถานที่ที่มีกลิ่นเหม็นอ่าสถานที่ที่มีกลิ่นเหม็น อ่ะก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ที่เก็บขยะใช่ไหมคะอ่ะให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นเลยนะคะ อ่าหน้านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะหยิบใบกิจกรรมขึ้นมานะคะ อ่าใบกิจกรรมนะคะหน้าที่สิบห้านะคะเด็กๆหน้าที่สิบห้านะคะอ่าครูตองนะคะ อ่ะหน้านี้นะคะเขาบอกว่าเด็กๆนำกลีบดอกไม้หอมชนิดต่างๆ ที่แห้งแล้วมาปะติดกับดอกไม้แล้วระบายสีแจกันดอกไม้ให้สวยงาม อ่าครูตองนะคะก็ได้ไปเก็บ ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมมานะคะเด็กๆอ่าต่อไปครูตองนะคะก็จะตัดเอาแต่แค่กลีบนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เลย ให้เด็กๆค่อยๆเอาใบออกมานะลูกนะ ที่บ้านของเด็กๆนะคะมีดอกอะไรที่มีกลิ่นหอมนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ เอามาใช้ได้นะคะ น่าจะพอแล้วนะคะ อ่ามีกาวด้วยนะคะเด็กๆอ่าครูตองนะคะก็จะมา ปะติดลงไปเลยนะคะ ครูตองก็จะใช้ดอกลีลาวดีก่อนนะคะ อ่าเด็กๆค่อยๆติดไปนะลูกนะ ว้าว น่ารักมากเลยค่ะ อ่าต่อไปให้เด็กๆนะคะติดฝั่งนี้ด้วยนะลูกนะมีทั้งหมดสองดอก ต่อไปครูตองก็จะใช้ดอกแก้วนะคะในการมาติดฝั่งนี้ นี่นะคะก็คือดอกแก้ว ครูตองขออนุญาตนะคะ ถ้าที่บ้านมีดอกที่เป็นสีๆนะคะยิ่งจะสวยเลยนะคะเด็กๆ ว้าว สวยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เฮ้ยผิดด้าน ให้เด็กๆค่อยๆทำไปนะลูกนะ จะได้สวยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆอ่าดอกไม้ของครูตองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ อ่ามา ตกแต่งแจกันของเรานะคะ อ่า ให้เด็กๆระบายสีแจกันตกแต่งได้ตามจินตนาการได้เลยนะคะเด็กๆ อ่ะครูตอง อ่ะ ระหว่างนี้เราไม่ต้องเคลื่อนเคลื่อนย้ายนะลูกนะเดี๋ยวดอกไม้ที่เราติดนะคะจะ หล่นนะลูกต้องรอให้แห้งนะคะระหว่างรอเราก็มาตกแต่งแจกันรอนะลูกนะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆอ้าววันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การดมกลิ่นแล้วก็จมูกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วก็กิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ วันนี้คุณครูตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ